สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel bobbi's Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับชาวธาตุไฟกันก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูสำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีอะไร คุณสามารถเลื่อนลงไปเช็คได้ที่ description box ข้างล่างได้เลยนะคะ สำหรับคนโสด ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษเลย เป็นจังหวะชีวิตที่คุณนะคะ จะถูกรายล้อมไปด้วยมิตรภาพดีๆ มีเพื่อน มีคนรอบข้างที่เขาคอยนึกถึงตัวคุณอยู่ตลอด เขาคอยหยิบยื่นความรักมาให้คุณแบบไม่ขาดสาย ทำให้ตัวคุณเองก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาด หรือว่าต้องไปขวนขวายกับการมีคนรักเป็นจริงเป็นจัง ตอนนี้นะคะ เรามองว่าคุณเนี่ย happy กับการทำความรู้จักคนใหม่ๆ happy กับการ flirt กับการคุยแบบไม่ผูกมัดไปก่อนแบบเนี้ยมากกว่า ในบางคนเองมันก็เพิ่งมีการจบลงของสถานการณ์บางอย่างมาแบบหมาดๆมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนัก แล้วตัวของคุณเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแผลที่มีมันยังสดอยู่มากๆ เลยทำให้คุณไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาโดยทันทีทันใด ถามว่าตัวคุณเนี่ยยังเชื่อในความรักอยู่ไหม ต้องบอกนะว่าตัวคุณยังเชื่อในเรื่องของความรักนะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยความรักที่ดีก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เลยทำให้คนที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน ก็มักจะโดนจัดให้ไปอยู่ใน friend zone ไปก่อน คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาเนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู ชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็มีนก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่เข้ามาเนี่ย มันจะมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มี passion มีความรู้สึกดีๆ ที่ดึงดูดคุณทั้งคู่เอาไว้แบบที่ทั้งสองฝ่ายเองนะคะ ก็รู้สึกถึงความชัดเจนตรงนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าจะยังไม่มีความชัดเจนอะไรมากนัก เพราะว่าอย่างที่บอกอะ หนึ่งตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมนะคะ ส่วนคนที่คุณคุยด้วยอยู่ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานมากๆเลยอะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ยังรักอิสระ มีเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ยังทำไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ได้ทำ แล้วเขาอยากที่จะทำตรงนี้ให้มันดีก่อน ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบเป็นชิ้นเป็นอัน เพื่อที่พอถึงเวลาเขาเนี่ยจะได้ทุ่มเทให้กับความรักแบบเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะว่า ที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะให้สถานะอะไรกับคุณได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะแสดงอะไรออกมาให้คุณได้เห็นแบบชัดเจนเนี่ย แปลว่าเขาไม่ได้ชอบหรือว่าคุยกับคุณเล่นๆ เพราะถึงเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการขอคบคุณแบบเป็นทางการ แต่การกระทำการดูแลเอาใจใส่ที่เขามีให้กับคุณ มันจะมีความชัดเจนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วว่าเขาใส่ใจเรานะ เขาแบบคลั่งรักมากๆ เขารู้สึกกับคุณแบบ intense มาก จนบางทีตัวของเขาเองก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์อะเพราะว่าเขาไม่สามารถอธิบายมาได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นคุณ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะในชีวิตของเขาก็มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ ต่อให้ จะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนน่ะ เราอยากที่จะบอกให้รู้ว่าคนคนนี้เขาไม่เคยมีความคิดที่อยากที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิตเลยนะคะ เขายังอยากคีปคุณอยู่ในชีวิตถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาในตอนนี้ก็ตาม เขามองคุณในแง่ positive มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ และเขาเองอ่ะก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถ support ความรู้สึกเขาอะได้ดีมากๆ เป็นคนที่ สามารถอยู่ข้างๆเขาในตอนที่มีปัญหา สามารถที่จะช่วยเขาคิดว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกสบายใจที่จะแชร์ทุกอย่างให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เขาเองก็ยังไม่พร้อม และเขาเองก็รู้ว่าคุณยังไม่พร้อม มันก็เลยทำให้ เขาเนี่ยพยายามที่จะเข้าหาคุณในแง่ของการเป็นเพื่อน พยายามคีปความสัมพันธ์ให้มัน มีไปในทางที่แบบเป็น friend zone เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาอะต้องการที่จะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณในอนาคตนะ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคุณทั้งสองคน เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าเขามีอะไรที่จะบอกเรา ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Nurture นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแล take care เก่งเนาะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคุณเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละว่าตัวของคุณนะคะจะถูกดูแลเป็นอย่างดีทั้งในด้านของความเป็นอยู่สภาพจิตใจ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยออกแนวเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะทำให้คุณเสียใจ หรือว่าไม่ชอบที่จะทำให้คุณผิดหวังร้องไห้อะ อะไรที่คุณต้องการคนคนนี้พร้อมที่จะให้เสมอ ต้องใช้คำนี้ดีกว่า Very soon ใครที่กำลังรออยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตของเราสักทีนะคะ ไพ่บอกนะว่าเขากำลังจะเข้ามานะคะ อดใจรออีกนิดนึงไม่นานนะคะ มาแน่นอน Engagement ถ้าคุณกำลังคุยอยู่กับใครสักคนในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกแหละ ว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้เพิ่มระดับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ พร้อมด้วยกันทั้งคู่นะ ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พร้อมอยู่คนเดียว True Love มีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ว่าคนที่เข้ามา คนคนนี้เนี่ยจะเป็นรักแท้ของคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ตอนนี้เนี่ยลองปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นในแบบที่มันควรที่จะเป็น อยากให้คุณเนี่ยพยายาม go with the flow ไปก่อน อย่าเพิ่งไปรีบเร่งความสัมพันธ์ พยายาม enjoy กับทุกโมเมนต์ที่เรามีนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกของคนโสดนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ก็ไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% นะคะ อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะนี่เป็นการพยากรณ์ที่ general มากๆ เป็นการพยากรณ์โดยกว้างนะคะ ถ้า คุณฟังแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกนอย รู้สึกว่าแบบโอ้โหเศร้ามาก ก็อยากให้พยายามใช้สติ แล้วก็พยายามนึกตรงนี้ให้มากๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ ก็มีวันที่ดีมากๆ แล้วก็วันที่อาจจะไม่ได้ดีมากนัก ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับการที่คนสองคนที่มาจากครอบครัวที่ต่างกันนะคะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นปกติ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู หรือไม่นะคะ เขาก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็มีนได้เหมือนกัน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันมีแรงดึงดูด มี passion ต่อกันค่อนข้างสูงมากๆเลย เลยทำให้คุณทั้งคู่นะคะ ไม่สามารถตัดกันได้ง่ายๆเนาะ มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวที่คอยดึงคุณทั้งคู่เอาไว้อยู่ด้วยกัน แต่มันมีความผูกพัน มีความเมตตา มีความรู้สึกว่าคนรักอะเขาไม่ได้เป็นแค่คนรัก แต่เขาเป็นเหมือนทั้งเพื่อนและครอบครัวที่ดีที่สุดที่คอยอยู่ข้างๆคุณ คอย support กันในวันที่ทั้งสุขแล้วก็ทั้งทุกข์ เป็นคนที่คุณรู้ดีว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจได้ มีการผ่านอะไรด้วยกันมาค่อนข้างเยอะมากๆ เรียกได้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยได้มีการพิสูจน์ใจได้มีการที่แบบผ่านอะไรอะแบบทุกอุปสรรคมาทดสอบหมดแล้วอะทดสอบถึงความจริงใจ ทดสอบถึงความเชื่อใจที่คุณมีให้กันนะคะ เรารู้สึกว่า ด้วยความที่คุณเนี่ยมีแรงดึงดูดด้วยกันแรงดึงดูดนะคะ มีแรงดึงดูดแบบด้วยกันสูงมากๆเลย บางทีเนี่ยต่อให้จะทะเลาะกันหนักแค่ไหน อยากที่จะหนีไปให้ไกลสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณทั้งคู่ก็กลับมาดีกัน มันมีการที่คุณเนี่ยยอมที่จะให้อภัยแล้วก็หันหน้ากลับมาคืนดีกันตลอดเลย จนบางทีเนี่ยในบางคนเองก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะถึงไม่สามารถหนีคนคนนี้พ้นสักที จากไพ่แล้วนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนไม่ยอมคนทั้งคู่เลยนะ มีลักษณะนิสัยตรงนี้เหมือนกัน คือยอมหักไม่ค่อยยอมงอ ไม่ยอมคนเลย แต่แปลกมากเลย ที่ตัวของคุณยอมอ่อนมากๆให้กับคนรักมากเป็นพิเศษ คุณมักจะยอมให้อภัยแล้วก็มองข้อผิดพลาดของเขาเนี่ยไปว่าแบบเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆน่ะอะไรอย่างเงี้ย คือยอมปล่อยไปง่ายๆ แต่ถ้าสมมติเป็นคนอื่นอะถ้ามามีปัญหากับคุณเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ คุณเหมือนแบบมี double standard อะคือคุณไม่พร้อมมองข้ามนะ คุณจะจี้ คุณจะจิก คุณจะแบบไม่ยอมปล่อยอะคุณจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด คือ มันชัดเจนมากๆเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยมีความพิเศษมากๆสำหรับความรู้สึกของคุณ ถ้าในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลกันหรือว่าอาจจะเพิ่งมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้คุยกัน ในช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะ ที่คุณทั้งคู่นะคะ จะได้กลับมามีเวลาดีๆ มีโมเมนต์ดีๆด้วยกัน เพราะว่าจะมีอิทธิพลจากภายนอกเนี่ยที่เข้ามาช่วยทำให้สถานการณ์มัน improve เนาะสถานการณ์มีการ flow ได้ดีขึ้น ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณไม่ได้อยู่ไกลกันจนถึงขั้นที่ว่าไม่สามารถมาเจอกันได้ มันจะมีการออกไปข้างนอกด้วยกัน มีการไปกินข้าวไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ร่วมกันกับเพื่อนคนอื่นๆ แล้วเพื่อนของคุณตรงนี้เนี่ยแหละ ที่เขาจะช่วยมาเป็นสื่อกลางทำให้คุณสองคนได้กลับมาคืนดีกัน หรือว่าได้กลับมาคุยกันมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่อยู่ไกลกันแบบที่ไม่สามารถมาเจอกันแบบตัวต่อตัวได้ เรามองว่าตัวคนรักของคุณตอนนี้เขาอ่อนมากแล้วนะ เขาจะเป็นฝ่ายขอคุยก่อน เหมือนกับตัวของเขาอะไม่สามารถที่จะทนอยู่กับสงครามเย็นได้แล้ว เขารู้สึกกระวนกระวายมากเลยเวลาที่คุณอยู่ห่างกันแล้วคุณเองเนี่ย treat เขาเหมือนเป็นอากาศ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วว่าใครจะถูกใครจะผิด เขาสนใจอย่างเดียวคือ อยากที่จะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม อยากที่จะให้สถานการณ์ที่มันอึดอัดอะให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็เรารู้สึกว่าตอนนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ คือไพ่แต่ละใบที่คุณได้มันเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยในเรื่องของความรัก แน่นอนแหละมันอาจจะมีไพ่ที่รู้สึกว่ามีโมเมนต์ที่อยากที่จะไปไกลๆ อยากที่จะแบบอยู่ห่างกันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันยังมี The Lovers ที่ดึงคุณสองคนเอาไว้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยนะคะว่าไพ่ Oracles เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ เป็น Mercury ตอนนี้เนี่ยคุณจะได้รับข้อความที่รอคอยจากคนรักนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อความบอกรักหรือว่าอาจจะเป็นข้อความที่มาง้อขอคืนดี อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ว่าจะยอมใจอ่อนหรือเปล่าถ้าสมมติมาแบบ ง้อนะคะ This could be the one คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่พิเศษเหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่คุณเคยตั้งเอาไว้ในชีวิต Let go of control issues ด้วยความที่คุณทั้งคู่เป็นคนไม่ยอมคน การที่จะมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเอาซะเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้คุณเนี่ยยังสามารถอยู่ด้วยกันได้จนมาถึงทุกวันนี้ก็คือการปล่อยวาง การไม่พยายามไปควบคุมชีวิตของอีกฝ่ายมากจนเกินไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคู่ที่จะสามารถทำได้เหมือนคู่คุณ Pay attention to the red flags สิ่งหนึ่งที่ไพ่เนี่ยอยากที่จะแนะนำสำหรับคู่ของคุณเลยก็คือการที่คุณเนี่ยควรที่จะวัดระดับความเฮลตี้ของความสัมพันธ์อยู่เสมอ พยายามใส่ใจสัญญาณที่คนรักแสดงออกมา แล้วเราเนี่ยจะสามารถประคับประคองความรักให้ไปต่อแบบที่มันราบรื่นมากขึ้นจากที่มันราบรื่นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกของคนมีคู่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนใช้สติในการรับฟังรับชมเยอะๆนะ ถ้าคุณฟังคลิปแล้วรู้สึกดาวรู้สึกจิตตกก็อยากให้คิดเอาไว้อยู่เสมอว่า คำทำนายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปตรงกับชีวิตของคุณได้แบบเต็ม 100% เพราะว่าการทำนายในคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นการทำนายแบบ general เป็นการทำนายแบบกว้างมากๆ ไม่ได้เป็นการทำนายแบบตัวต่อตัวเนาะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ